มันก็มีเหมือนจัดโปรอะครับ จัดโปรแล้วมันเบิดโปรแล้วจังค่อยว่าอยากได้โปรนั่นอยากได้แบบเนี้ย มันเลยบ่ไปบ่มา ฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าตรงเนี้ยตั้งแต่ปี53ผลประโยชน์ตรงนี้ว่า ปี นะครับปีคศ นะครับ2000นะครับ ตัวที่เขากำหนดในเวทีโลกนะครับ ปีคศ2000ว่าถูกต้อง การคาดเคลื่อน 10% 20% อยู่ในเงื่อนไขที่อบกรับรอง ผมบ่รู้ผมก็จะหา แอปที่มันผิดพลาดเขาแก้ไข เพราะข้อมูลที่หนึ่งคนเขียนแอปเขาไม่ได้ ลงพื้นที่จริงเขาไม่ได้หู้หนางานเขานั่งคิด ถูกว่านั่งคิดกระบวนการแบบนี้นะ ถ้าผิดจากที่เขาคิดมันไม่ใช่เบื้องต้นเอาซ้ำนี่ละ นะครับซ่องเบื้องความสูงวัดแล้วค่าผันแปรนะครับตัวนี้ผมถึงว่า ตัวเท่าใดในเบื้องต้นเขาเช็คจากแอปได้ นะครับข้อมูลในแอปมันน่าเชื่อถือทำไหนก็ดีกว่าที่เราไปจิ้ม โอเคป่ะครับ ท่านผมบ่ให้กังวลตรงนี้ผมต้องการหนึ่งถ้าเกิดผมตรวจทานระบบแอปตรวจสอบระบบว่ามันถูกไหมคำนวณผมก็จะหาขึ้นทะเบียนปุ๊บผม นะครับแล้วอยู่ในระบบมันตรงกันว่ากับคุยกันผิดพลาดก็เอาเอกสารตัวนี้ ไปแก้ไข นะครับ มีแอปเท่านั้นฮะ ท่านการตรวจวัดหนึ่งไปตรวจตามที่เขา คนเขียนกับคนคีย์คนเดียวกัน คนอ่าน บ่เป็นอย่าง หากกักหากว่าชัดเจนก็อย่าเอามา ต้องชัดเจนอย่าเอามาถ้าวางแผนกัน แล้วขับเคลื่อนค้างยากนั่นยากนี่จัดความสำคัญหากผู้ใดจัดความสำคัญยังบ่ถึงอย่าเอาเข้ามานะครับถ้าเอาเข้ามาแล้วมันจะเป็นอุปสรรคโอ้อาจารย์นี่ก็บ่พร้อมประธานก็บ่พร้อมมันก็จะถูกวางไว้คือเก่า เหมือน ตันละ2,000ก็ได้ ได้ไปออนซ้อนมันก็มีค่าเท่าเดิม ครับ
ต้องวัดแล้วภายในมื้อใด
บัดนี้ผมเป้าหมายชัดเจนนะครับหนึ่งคุยกันให้ชัดเจนว่า ถ้าเกิดนะครับคุยกันแล้วได้ตัวจริง หนึ่งเงื่อนไขเวลา นะครับเดือนนี้เดือนกรกฎานะครับ กรกฎา ถ้าเป็นไปได้ กันยาต้องจบผมก็จะเอาหนังสือตรงนี้มาเบิก งบประมาณสนับสนุน ตาม กองทุนธนาคารต้นไม้ของ ธ.ก.ส. ฉะนั้นเดือนกันยา ผมปักธงให้เลยเดือนกันยา ฉะนั้นเฮามีเวลามื้อนี้คุยกันเรื่องตัวจริง ด้านกรรมการ ทีมงานวัด ลองวัดเบิ่งระหว่างนี้ผม นี่คือปลาในบ่อ ถูกป่ะครับ วันนี้เฮ็ดจังได๋สิได้ 50,000 ถ้าปลาในบ่อผู้นี้ก็มี 200 ผู้นี้ก็มี 100 มันเฉลี่ยจากต้น ได้ 50,000 เนี่ย ผมก็จะ อ้าว ของอาจารย์มิกอยู่ 500 ต้น ไปอบรมนั่นอบรมนี่ เราซัพพอร์ตตัวนี้ นั่นคือผลประโยชน์ที่มันจะเฮ็ดให้เป็นชนวนที่ให้ ที่ผมจะถามต่อไป ที่ผมมีเวทีให้ท่านนั่งคุยกันเนี่ย เอาบ่ ถ้าเอาแท้ เอานัดหมาย ผมสิวางแบบนี้เนี่ย แบบนี้ แบบนี้ ตอนนี้ผมยังบ่เป็นตัวจริง ผมไม่คุย เพราะคุยยากที่จะดึงคนเข้ามาในงาน แต่ถ้าเกิดคนนี่พร้อม เขามีใจ มันจะทำงานง่าย ตรงนี้เราทำทีหลังได้ คือตอนนี้ประธานต้องเซ็ตด้วยว่าอันไหนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้ คือกรรมการ
ธนาคารต้นไม้บ้านหนองโพนเนาะ นะครับ ในกลุ่มไลน์มีทั้งหมด 16 ท่านนะครับ ผู้ที่มาประชุมบ่มาประชุมมื้อนี้ ให้เฮ็ดตามกระบวนการมื้อนี้ เพื่อจะเข้าสู่เป้าหมายนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ประธานจะเอิ้นประชุมนะครับ ประชุมเพื่อคัดตัวจริง ได้จักคนก็เอา เอกสารที่ท่านต้องส่งประธานวันที่ประชุมนะครับ ไปสมัครโฉนดที่แปลงที่มีที่ดินนะครับ จำนวนต้นไม้ที่มีอยู่ในพื้นที่ของท่าน ที่มีต้นไม้ขนาดระดับความสูงเมตร 30 วัดรอบแล้วได้ 3 เซนเป็นอย่างน้อย มีลำต้นตรงสมดุลนะครับ 2 เมตร ย้ำอีกทีนึงนะครับ ต้นไม้ที่มีความสูงระดับเมตร 30 วัดรอบแล้วได้ 3 เซนขึ้นไป แล้วมีลำต้นตรงอย่างน้อย 2 เมตร สำรวจให้สมาชิกสำรวจ โฉนดแปลงนี้มีต้นนี่นะครับ ได้มาตรฐานที่ผมว่ามาเมื่อกี้ กี่ต้น ชนิดไม้กี่ต้น กี่ต้นนะครับ แล้วถือมาเข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการเพื่อจะคัดสมาชิกที่ต้องการจะขับเคลื่อน
นี่ต้นปรับ
นะครับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ เฮาฮู้จักชื่อแล้ว ชื่อภาษาบ้านเฮา ภาษาทางการ ถ้ารู้เป็นทางการก็ยิ่งดี ฉะนั้นในโฉนดของท่าน ท่านต้องสำรวจว่ามีต้นไม้ที่สามารถจะฝากกับระบบธนาคารต้นไม้บ้านหนองโพนมีไม้ชนิดไหนบ้าง เพื่อจะร่วมขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนธนาคารต้นไม้เฮาเนี่ยให้นะครับสำเร็จนะครับ สำเร็จแบบไหน เป้าหมายแรกที่ทางคณะกรรมการเพิ่นเป้าหมายไว้ หนึ่งนะครับ สำเร็จ คำว่าสำเร็จนะครับ เป้าหมายการจ่ายชดเชย การเก็บกักคาร์บอนหรือเรดเนี่ยนะครับ ในงบสนับสนุนของ ธ.ก.ส. 50,000 บาท 50,000 บาทได้จากไส ได้จากการตรวจวัดที่ผมว่ามานี่นะครับ ต้นไม้ที่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยขึ้นทะเบียน ขึ้นทะเบียนในชุมชนธนาคารต้นไม้บ้านหนองโพน เขาจะคำนวณเป็นการเก็บกักคาร์บอน กี่ตันคาร์บอน เพื่อจะเสนอให้ อบก. รับรองนะครับ อบก. รับรอง อยู่บ่ยากมันสิรับรองเลยบ่ได้ คือ ธ.ก.ส. จะเป็นคนประสานงานนะครับ เอกสารที่ชุมชนวัดเสร็จเรียบร้อย คำนวณตันคาร์บอนมาแล้ว ธ.ก.ส. จะรวบรวมส่งให้ อบก. ซึ่ง อบก. มีวาระการประชุมนะครับ มีจำกัดเรื่องปีงบประมาณ ถ้า อบก. นะครับ ชุมชนธนาคารต้นไม้บ้านใดคำนวณแล้ว ได้จักตันคาร์บอน อบก. รับรอง ธ.ก.ส. ถึงจะเอาหนังสือรับรองตัวนั้นมาเบิกชดเชยจากกองทุนธนาคารต้นไม้นะครับ ไม่เกินชุมชนละ 50,000 และจ่ายตามจริง แต่ไม่เกิน 50,000 ถ้าหนองโพนวัดได้ 300 ตันคาร์บอน ก็จะได้งบประมาณสนับสนุน 30,000 นะครับ ฉะนั้นสมาชิกอันดับแรกนะครับ ต้องรวบรวมเอกสาร คัดคณะกรรมการ ทีมงาน วางแผนการวัดการขึ้นทะเบียน โดยผ่านแอปแล้วก็เปเปอร์ ซึ่งสมาชิกทุกคนต้องทำไว้ส่วนตัวในการตรวจทาน และกรรมการก็เก็บไว้ส่วนของกลุ่ม ส่วนผมนะครับจะดูแลจากระบบ เพื่อตรวจทานข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ประมาณนี้ กลุ่มเขาต้องชัดเจน ฉะนั้น 16 ท่านที่อยู่ในไลน์กลุ่ม ถ้าไม่ใช่โลเลในเป้าหมาย ลาออกเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ
ได้หมด
เราทวงว่าบ่